สวัสดีครับ พบกับทีมงานริมเส้นบอลเต็งนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับค่ำคืนวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับ เริ่มต้นกันที่คู่แรกเลยนะครับ เป็นแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับ เป็นรอบตัดเชือกแล้วนะครับ เบอร์กินาฟาโซพบกับเซเนกัลนะครับ คู่นี้เตะในเวลา 02.00 นนะครับ เตะในสนามกลางนะครับ เพราะว่าเป็นบอลทัวร์นาเมนต์ เตะในคาเมรูนนะ การพบกันของทั้งคู่เนี่ยพบกัน 4 ครั้งนะครับ เสมอกันทั้ง 4 ครั้งเลยนะครับ ฟอร์มของบูกินาฟาโซเนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ ส่วนฟอร์มของเซเนกัลเนี่ยผมมาดูแล้วโอ้โหไม่แพ้ใครเลยนะครับ ชนะไป 7 เสมอ 3 นะครับ 10 นัดหลัง มาดูในส่วนของนักเตะของบูกินาฟาโซกันบ้างนะครับ ก็จะมีนักเตะติดโทษแบน1คนก็คือแดนโก้ อูอาทาร่านะครับ คนที่ทำประตูชัยในนัดที่แล้ว ที่ชนะตูนิเซียมา0-1นะครับ ไปโดนใบแดงจากเกมดังกล่าวทำให้ติดโทษแบนนะครับ แล้วก็อีกคนที่บาดเจ็บก็คือดิบิว อูอันทาร่านะครับ ยังไม่สามารถลงช่วยทีมได้นะครับ ข่าวดีก็คือจะได้กองหน้าจากวิลล่านะครับแอสตันวิลล่าชื่อไรอันเบอร์ทานตาโอเล่นะครับ หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาช่วยทีมได้นะครับ ส่วนทางฝั่งเซเนกัลเนี่ยจะไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับซาดิโอมาเน่ก็จะหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาช่วยทีมเป็นตัวจริงได้นะครับ ส่วนนักเตะ2คนที่น่าจับตาก็คืออิสมาอิลาซากับคิโอเต้ที่ลงเป็นตัวสำรองในนัดที่แล้วนะครับทำผลงานได้ดีด้วยนะครับ อิสมาอิลาซาเนี่ย ปั่นป่วนฝั่งตรงข้ามได้อย่างดีนะครับ ส่วนคิโอเต้เนี่ยลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็ทำประตูได้ด้วยนะครับ แล้วก็นัดนี้ก็ยังพร้อมเป็นตัวจริงทั้งคู่นะครับ จากฟอร์มและตัวผู้เล่นที่สมบูรณ์กว่าครับทางเราจึงให้เซเนกัลชนะไป2-0นะครับ คู่ที่2เป็นลีกอังกฤษนะครับ เป็นแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ เป็นทีมบาร์ลี่พบกับคาร์ดิฟซิตี้คู่นี้เตะในเวลา 02:45 น.นะครับ อันดับตารางคะแนน บาร์ลี่เนี่ยอยู่ในอันดับที่ 24 นะครับ อันดับบ๊วย ส่วนคาร์ดิฟเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 20 การพบกันของทั้งคู่เนี่ยบาร์ลี่ชนะไป 1 นะครับ คาร์ดิฟชนะถึง 5 นะครับ เสมอ 4 ครั้งนะครับ ฟอร์มของบาร์ลี่เนี่ย 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไปเพียง 1 เกมนะครับ เสมอ ขออภัยครับ แพ้ไปถึง 4 เกมเลยนะครับ ส่วนคาร์ดิฟเนี่ยชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นะครับ ก็ถือว่ากลางๆนะครับฟอร์ม แล้วก็ห่างโซนตกชั้นอยู่ 6 แต้มนะครับสำหรับทีมเยือนคาร์ดิฟ พอมาดูสถิติแล้วเนี่ย คาร์ดิฟเองเนี่ยไม่แพ้บาร์ลี่มา 8 นัดติดแล้วนะครับ จากทุกรายการฮะส่วนตัวผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ย ฝั่งเจ้าบ้านบาร์ลี่เนี่ยมีตัวผู้เล่นเจ็บเยอะเลยนะครับส่วน คาร์ดิฟก็ยังมี เจ็บ 2 คนนะฮะ จากสภาพทีมแล้วก็สถิติการพบกันนะครับทางเราจะให้เป็นทีมคาร์ดิฟเนี่ยสามารถบุกมาชนะได้0-2นะครับ คู่ถัดไปคู่ที่ 3 ยังอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับเป็นทีมฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์นะครับเปิดบ้านพบดาร์บี้เคาน์ตี้เตะในเวลา 02:45 น.นะครับ อันดับตารางคะแนนของคู่นี้ฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์เจ้าบ้านเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 7 ส่วนดาร์บี้เคาน์ตี้อยู่ในอันดับที่ 23 อันดับรองบ๊วยนะฮะ การพบกันของทั้งคู่เนี่ยฮัดเดอร์สฟิลด์ชนะ 2 เสมอ 4 ดาร์บี้ชนะไป 4 นะครับสถิติดาร์บี้พบเวลาพบกันเนี่ยจะทำได้ดีกว่านะครับ ก็มาดู ฟอร์มส่วนตัวกันบ้างนะครับ ฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์เนี่ย ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะไป 5 เสมอ 5 นะครับ 10 นัดหลังสุดยังไม่แพ้นะครับส่วนดาร์บี้เคาน์ตี้เนี่ยชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 นะครับ เจ้าบ้านฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์เนี่ยจะขาดผู้เล่น 3 คนที่เป็นบาดเจ็บอยู่แล้วนะครับเป็นหน้าเดิมนะก็คือ เลวี่โควิลนะครับโรลันโดอารอนนะครับแล้วก็อเล็กวอลโคเล่นะครับ ส่วนฝั่งดาร์บี้เคาน์ตี้ก็จะมีผู้เล่นที่โดนแบนอยู่ก็คือกาเวลโมริสันนะครับแล้วก็ผู้เล่นบาดเจ็บอีก 2 คนนะฮะ ดูจากตัวผู้เล่นที่สูสีกันนะครับ แต่ว่าพอดูฟอร์มแล้วเนี่ยเจ้าบ้านจะ ฟอร์มดีกว่ามากนะครับเพราะว่า 10 นัดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ทางเราจึงให้เป็นฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์เจ้าบ้านนะครับจะได้เปรียบเสียงเชียร์ชนะไป2-0ครับ มาดูกันต่อในคู่ที่ 4 กันเลยนะครับก็จะมาในลีกสกอตติชกันบ้างนะครับ เป็นทีม เซลติกพบกับเรนเจอร์นะครับคู่นี้เตะในเวลา 02:45 น.นะครับคู่นี้ดูสูสีกันมากเลยนะครับเจ้าบ้านเซลติกนั้นอยู่ในอันดับ 2 มี 54 คะแนนครับส่วนทีมเยือนเรนเจอร์อยู่ในอันดับที่ 1 มี 56 คะแนนนำอยู่ 2 แต้มนะครับ2ทีมก็เป็นทีมที่แข่งขันแย่งแชมป์กันมาตลอดนะครับสำหรับ2ทีมนี้ เรามาดูในฟอร์มการพบกันของทั้งคู่บ้างนะครับ การพบกันจาก 5 นัดหลังสุดเนี่ยเรนเจอร์ชนะไปถึง 4 นะครับเสมอ 1 เซลติกยังไม่ชนะเลยนะครับ ส่วนในฟอร์ม ส่วนตัวของทีมเซลติกเจ้าบ้านเนี่ยชนะไป 4 เสมอ 1 ก็ถือว่าฟอร์มดีนะครับเพราะแย่งกันเป็นจ่าฝูงอยู่นะฮะส่วนเรนเจอร์เนี่ย ชนะ 3 เสมอ 2 ทั้งคู่ไม่แพ้ใครเลยนะครับใน 5 นัดหลังสุด ฟอร์มดูดีทั้งคู่ครับเนื่องจากเป็นทีม ที่แย่งแชมป์กันมาตลอดนะฮะ เกมรุกเกมรับก็ทำได้ดีกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าดูจากสถิติการพบกันแล้วเนี่ยครับ จะเป็นเรนเจอร์นะครับทีมเยือนที่ทำได้ดีกว่านะครับ คู่นี้เราจะให้เป็น เรนเจอร์สามารถบุกมาชนะได้1-2นะฮะ มาดูที่คู่สุดท้ายคู่ที่5นะครับเป็นโกปาเดเรสเปนนะฮะ บาเลนเซียพบกับทีมคาร์ดิฟนะครับคู่นี้เตะในเวลาตี 3นะ ถ้าจะดูในอันดับตารางคะแนนในลีกเนี่ยบาเลนเซียจะอยู่อันดับ10ส่วนคาร์ดิฟจะอยู่อันดับ17นะครับ การพบกันของทั้งคู่เนี่ยบาเลนเซียสามารถชนะไปได้3นะครับ คาร์ดิฟชนะไป1แล้วก็เสมอกัน3ครั้งนะครับ ฟอร์มส่วนตัวของบาเลนเซียเนี่ย5นัดหลังในชนะ2แพ้2เสมอ1นะครับ คาร์ดิฟก็ชนะ2แพ้2เสมอ1เหมือนกันครับฟอร์มจากทั้งคู่นะครับเราพบว่า ฟอร์มเนี่ยไม่มีใครกินใคร กัดได้ขาดนะครับเพราะว่า มันเป็นบอลถ้วยด้วยนะครับนัดนี้แต่ว่า จะมาชี้ผลกันตรงที่เนื่องจากเป็นเกมกลางสัปดาห์นะครับตัวผู้เล่นนักเตะจะ rotation กันนะครับ ทีมที่ใหญ่กว่าก็จะได้เปรียบนะครับแล้วก็ การพบกันเนี่ยบาเลนเซียก็ทำได้ดีกว่านะครับทางเราจึงให้ทีมเจ้าบ้านบาเลนเซียเนี่ย สามารถชนะไปได้1-0นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลที่น่าสนใจทั้ง5คู่นะครับมาติดตามทัศนะการวิเคราะห์กับทางเราได้ทุกวันนะครับ พบกันใหม่ในวันถัดไปกับทีมงานริมเส้นบอลเต็งครับผมสวัสดีครับ